ผู้เผลอลืมกายลืมใจ ที่ไปของเราก็คือ ทุคติ ผู้เพ่งบังคับกายบังคับใจไว้ ที่ไปของเราในอนาคตคือสุคติแต่ไม่ไปนิพพาน งั้นการที่เราคอยบังคับกายบังคับใจเรื่อยไปไม่ตกนรกหรอก ดี แต่มันหยุดอยู่แค่ดีเท่านั้นเอง ไม่สามารถไปถึงนิพพานได้ งั้นเราอย่าไปสุดโต่งสองฝั่งถ้ายังสุดโต่งสองฝั่งไม่ไปนิพพาน ครั้งหนึ่งเคยมีเทวดาไปถามพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ข้ามโอคะได้อย่างไรโอคะว่าห้วงน้ำก็คือกิเลสทั้งหลายนั่นเอง พระพุทธเจ้าบอกว่าเราข้ามโอคะได้เพราะเราไม่พักและเราไม่เพียร เทวดาฟังแล้วงงไม่พักอยู่เนี่ยฟังเข้าใจแต่ไม่เพียรเนี่ยไม่เข้าใจ ก็ถามท่านอีกว่าไม่พักไม่เพียรเป็นยังไง ท่านบอก ถ้าเราพักอยู่เราจะจมลงถ้าเพียรอยู่เราจะลอยขึ้น เราไม่พักเราไม่เพียรนะเราพ้นจากโอคะข้ามห้วงน้ำได้ด้วยวิธีนี้ ทำไมจมลงไม่ดีจมลงไปทุคติ ฟูขึ้นลอยขึ้นไปสุคติไม่ได้ไปนิพพาน คำว่าไม่พัก ก็คือไม่ปล่อยตัวปล่อยใจตามกิเลส ไม่ลงไปทางกามสุขาริกานุโยคเผลอไปนั่นแหละ คำว่าไม่เพียรของท่านก็คือไม่ได้ไปเพ่งกายเพ่งใจเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคนะ งั้นเราต้องเดินทางสายกลางให้เป็น